เอาเลยครับวันนี้สนุกแล้วตอนนี้2-2 เท่ากัน2เซตแรกคิวบาชนะ2เซตหลังไทยชนะครับ มาชมเกมที่5หรือว่าเซตที่5กันต่อไปครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากทีเดียวโอ้โหวันนี้เล่นกับคิวบาได้ขนาดนี้ชนะใจ แฟนผู้ชมในสนามนะครับนี่เป็นสัปดาห์แรกของการแข่งขันวอลเลย์บอลในรายการ World Grand Prix 2011 นะครับ สัปดาห์แรกแข่งกัน4กลุ่ม4เมืองพร้อมๆกันสัปดาห์ที่2ก็จะแข่งขันกัน4กลุ่ม4เมืองพร้อมๆกัน คิวบาจะไปแข่งขันที่โปแลนด์นะครับในขณะที่ทีมไทยก็จะเดินทางไปแข่งขันที่คาซัคสถานในสัปดาห์หน้า ถ้าโชคดีนะครับถ้ามีสัญญาณมาทรูวิชั่นจะทำการถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเอาละครับในเซตที่5 15 แต้มนะครับ เอาละครับ ขึ้นบุกลุยเลยเอาแล้วเป็นแต้มของทีมไทยเอาละครับวันนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียว คิวบาพลาดเองครับดูครับในจังหวะที่ตีเนี่ย หนีบล็อกนะครับเลยออกไปเลย ไล่มาบล็อกดีๆมากอนุมาสิทธิรักษ์ มา อีกทีนึง บล็อกสวยงามมากอนุมาคนเดิมเลยครับโอ้โหเครียดแล้วตอนนี้ ฮุนคาร์ลอสเครียดเลยครับ นี่ครับ เกมของไทยวันนี้หลากหลายดีครับขึ้นบล็อกได้ดีมาก อนุมาสิทธิรักษ์ 2-0 เนี่ยครับ สาวสุราษฎร์ธานี ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หมายหัวเสาของเขาแถบนี้ต้องระวัง หมายทีมเป็นโอกาสของทีมไทยได้บุกตีบอลโค้งลงท้ายคอร์ตอนุมาสิทธิรักษ์คนเดิมเลย 3-0 ขอเวลานอกหรือเปล่ากดแล้วขอเวลานอกเลยครับโอ้โหเครียดเลย พรุ่งนี้นะครับทรูวิชั่นทำการถ่ายทอดบ่าย 3 โมงเช่นเดียวกัน คู่แรกคิวบากับ เปรูคู่ที่2 5 โมงครึ่งไทยกับรัสเซีย ถ้าอยู่ใกล้สนามไปชมในสนามให้ได้นะครับ ถ้าอยู่ห่างเนี่ยชมการถ่ายทอดสดทางทรูวิชั่น เสิร์ฟยาวไปหน่อยพิยนุช <laughs> แรงยังเหลือเรี่ยวแรงยังเหลือ สลัสครับคนนี้ วิลมัสสลัส เสิร์ฟยาวว่ายังอยู่ครับ มาหัวเสา เบาไปนิดนึงมาออนุมา 2-3 เขาไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมาครับ จังหวะ คือเห็นเขาบล็อกครับจะหยอดข้ามบล็อกนั้นเบาไป วิวมาสลาเซิร์ฟ ปิยนุชนุสลาแล้วก็นี่เลยเป็นออดุมา ได้นะครับบอลลงพื้นไปแล้วครับ ขุดขึ้นมาได้ไม่ทันแล้วครับ ขุดขึ้นมาไม่ทัน เปอร์เซ็นต์การขุดขึ้นมาเนี่ยของไทยดูจะดีกว่านะครับ มาบอลออกข้างไว้อย่างน่าเสียดาย มาริกากันทอง 3-4 ไล่ขึ้นมาครับสำหรับคิวบา โอ้วันนี้เราเล่นดีนะครับเล่นเป็นฝ่ายเซตที่ตั้งแต่เซตที่1มา เซตที่1เซตที่3ที่4เนี่ยเราเล่นดีตลอดอ้าวเขาเสิร์ฟทิ้งเหมือนกันเลยครับ5-3แหมซาลัสเสิร์ฟดีมา2แต้มแต้มที่3เสิร์ฟทิ้งเลย หายกันไป ออนุมาสิทธิรักษ์ นี่ครับ ต้องแก้ไขแล้วเอาแล้วครับนี่ครับเขาคลุกคลิกต้องแก้ไขกลายเป็นแต้มของไทยไปแก้ไขไม่ดีด้วย6-3แล้ว6-3อุทัยวันเบอร์8ได้ยิ้มมายิ้มจริงใจดีเหลือเกินคนนี้ เลยครับ6-3ออนุมาเสิร์ฟ มา ได้บุกเหมือนกัน บุกเฉียบขาดเฉียบคมคนนี้ เกรเกอร์ครับลงมาใหม่183เซนติเมตรนะครับ แอนนาลิเดียเกเกอร์4-6ครับ คิวบาตาม2แต้ม เลยครับได้นุสลาม เรียบร้อยนุสลามมาให้กับปลื้มจิตเรียบร้อยเลย7-4 7แต้มแล้วนะครับ ไทย นำอยู่3คะแนน ปลื้มจิตเสิร์ฟดี คิวบาวันนี้บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้โห ไปใหญ่แล้วคุมศีรษะเลยมา วนคาร์ลอสวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับทีมคิวบาโอ้โห ไปใหญ่เลยครับนี่ครับจังหวะไปแย่งกันไปกักกันแล้วก็ จังหวะดูครับตีแก้ไขนี่ไปใหญ่เลย คือพอบอลไม่ดีตั้งแต่ในบอลแรกแล้วก็พอแก้ไขลำบากครับ เอาละครับ 8-4 แล้วนะครับตอนนี้เปลี่ยนแดนแล้วนะครับเพราะเล่นแค่15แต้ม เปลี่ยนแดนแล้วครับ เอาละครับเรานำแบบนี้นำให้ดีเนี่ย จะยอดเยี่ยมมาก เซตตัดสินเล่นแค่15แต้มตอนนี้8แต้มแล้วเปลี่ยนแดน ปลื้มจิตถิ่นขาวเสิร์ฟดีมากรับรถมาเป็นโอกาสของทีมไทยบุกลูกนี้โอ้โหเขาบล็อก ดักบล็อกเต็มมือเลยเหมือนกันว่าโอ้โห อย่างที่โค้ชออสบอกนะครับตีไม่ต้องรีบตีต้องเห็น3อย่างอันดับแรกคือเห็นบอล2เห็นบล็อก3เห็นสนาม3อย่างต้องเห็นนะครับน้องๆที่ เล่นวอลเลย์บอลเนี่ยต้องจำไว้เลย ไม่ต้องรีบ แล้วครับมาอีกทีหนึ่งมาตีหัวเสาตีฉลับบล็อกเรียบร้อยเยี่ยมมาก มา วิรวรรณอภิญญพงศ์ แต่ลูกนี้เยี่ยมมากครับดูครับนี่ครับ ขึ้นมาเนี่ยครับเห็นบอลเห็นสนามเห็นบล็อก3อย่างเนี่ยจำให้ดีเลย9-5เสิร์ฟดีครับ เขาบุกหัวเสาต้องระวังเอาเลยครับเกมรับเราเหนียวมากตอนนี้ วิรวรรณทีหยอดข้ามบล็อกนะเขายังมีตัวรอง ที่เขาบล็อกเราบล็อกครับยอดเยี่ยมมาก บล็อกได้สวยงาม10-5โอ้โหเครียดเลย คาร์ลอสเครียดเลยตอนนี้ มา ทีมไทยเนี่ยเสียเปรียบรูปร่างอย่างชัดเจนนะครับ วันนี้เล่นได้หลากหลายแล้วก็เล่นได้ยอดเยี่ยมมาก คิวบาทีมอันดับที่6ของโลกไทยอันดับที่14ของโลกในปัจจุบัน คิวบาทีมอันดับที่8นะครับขออภัย อันดับที่8ของโลกแล้วก็ในโอลิมปิกล่าสุดในการแข่งขันโอลิมปิก 2008 เนี่ย คิวบา อยู่ในอันดับที่4นะครับ ชิงอันดับ3กับจีนและแพ้จีน จีนเนี่ยในรอบรองชนะเลิศไปแพ้ให้กับ บราซิลเสียในขณะที่คิวบาแพ้อเมริกานะครับโอลิมปิก เอาละครับ10-5นุสลาเสิร์ฟข้ามมา ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ทัชด้วยนะครับออกเอาละครับ11-5แบบนี้โอกาสเนี่ย 90% โอ้โหถ้าหากไม่มาเป็นกอบเป็นกำในไทยชนะค่อนข้างจะแน่นอนครับมาเหลืออีก4แต้มไทยจะชนะ นุสลาต้อมคำคนนี้ เสิร์ฟ เซฟไว้ก่อนดีมากเอาละครับได้บุกจากหัวเสาเราบล็อกได้ เอาละครับ ได้บุกอีกทีหนึ่งเอาละครับเป็นแต้มด้วย12แล้ว 12-5 โอ้โหเครียดเลย ตอนนี้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับคาร์ลอส วนคาร์ลอสกาล่า มาเราต้องการอีก3แต้ม จะชนะในแมตช์นี้ นุสราต้อมคำ เสิร์ฟดีมากครับเสิร์ฟเซฟตลอด บุกตัวหัวเสาโดนบล็อกเอกเอาเลยครับ แก้ไขพลาดไปหมด ดูแล้วเนี่ยสภาพจิตใจของคิวบาตอนนี้รวนปั่นป่วนไปหมดครับ ความมั่นใจนี่หายไปเยอะเลยสำหรับทีมคิวบาตอนนี้โอ้โห13แต้มขึ้นแท่นของทีมไทย ได้แต้มนี้จะได้ match point นะครับ นุสลาต้อมคำเสิร์ฟเซฟตลอดดีมาก บุกนี่ครับหัวเสาเนี่ยเขาบุกเปอร์เซ็นต์บุกนั้นค่อนข้างจะแน่นอน6-13 2แต้มต้องได้ มาถ้าไม่พลาดแบบเยอะแยะเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาครับ มาแล้วครับ คนนี้ลงมาแล้ว คาสตานิดาเสิร์ฟดีครับ อุทัยวันมาเขา ดักบล็อกครับ7-13ต้องระวังครับต้องระวังเขาจะมาเป็นกอบเป็นกำอย่างในเซตที่3มาเข้ามาทีเดียว4แต้ม5แต้มรวดเลย เอาละครับ7-13แล้ว อัมพรจะผาลงมาแล้วครับตอนนี้ คิวบาเสิร์ฟมานุสลา ยังอยู่ครับ ต้องเกี่ยว แก้ไขมาเป็นการทีมไทยอัมพรมาหัวเสาแล้วก็ เขาบล็อกได้ อีกทีนึงต้องฟรีบอลข้าม เป็นโอกาสของคิวบาหัวเสาเขาหยอดเราบล็อก อะไรครับเขาก็ลวนเหมือนกันต้องฟรีบอลข้ามมาเป็นโอกาสของทีมไทยนุสลามาแล้วก็บล็อกได้ตาม บอลคลุกคลิกแล้วเทไปอยู่ข้างหน้าหมด <laughs> เสียดาย โค้ชออนบอกเสียดาย ขอเวลานอกเลยครับขอเวลานอก ต้องเบรกเกมของคิวบาไว้ก่อน ออกมาแก้ไขสถานการณ์แล้วก็เป็นการเบรกเกมของคิวบาด้วยนี่ครับ เขาบล็อกมาบล็อกก็แน่นเหลือเกิน ยังไม่เสียหายครับ มาดูกันต่อ เรายังนำอยู่5แต้มนะครับ คิวบาเสิร์ฟครับ8-13แต้มอาถรรพ์นี่ต้องผ่านให้ได้ถ้าได้แต้มนี้เราขึ้นแท่นนะครับ คากาเซสเสิร์ฟเข้ามาล้นโอ้โหยังอยู่ครับ อ้าว over net ครับ over net ครับ สลัสไป over net ดูอีกทีครับ จังหวะข้ามมาตี นี่ครับ ผู้ตัดสินบอกโอเวอร์เน็ตไปเรียบร้อยเอาแล้วครับ14แล้วเป็น match point match point ของทีมไทย6 match point ด้วยกันไม่มีพลาดเลยครับแบบนี้ เสิร์ฟดีมากคิวบา ทุบทะลุเลยเหมือนกันซาลัส วิลมาซาลัสยังเหลืออีก5 match point 9-14ยูซิดาซิลี่ครับเสิร์ฟ ไหลยังได้ครับโอ้ยเกือบล้นมาล้นไม่ข้ามนะครับเสียจังหวะไปนิดหนึ่ง10-14ยังเหลืออีก4 match point เน้นให้ดีครับ อย่าประมาทคิวบาไม่ได้นะครับ เวลาเขามาทีหนึ่ง 3-4 แต้มเหมือนกัน ยูซิดาซิลี่เสิร์ฟเข้ามา หัวเสาแล้วก็ขึ้นลูกนี้นี่ปืนยาวเรียบร้อยเลยโอ้โหวันนี้ยอดเยี่ยมมากสำหรับทีมไทยเอาเลยครับทีมไทยจึงฝ่ายชนะไปเรียบร้อย15-10 ชนะไป3-2 เซตครับวันนี้ได้ฉลองแล้วทีมไทยยอดเยี่ยมมากโค้ชออสมาจับมือกับทีมคิวบาครับ โค้ชของคิวบาก็คือคุณคาร์ลอสกาลาโอ้โหวันนี้ทีมไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากสมบูรณ์แบบครับในเกมในวันนี้เล่นดีตั้งแต่ในเซตที่1เซตที่1เนี่ยเราเล่นดีมากเลยครับถึงแม้จะแพ้ก็ตามทีเพราะคิวบามาแซงตอนหลัง ก็สรุปแล้วเป็นว่าทีมไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะคิวบาไป3-2 เซตยอดเยี่ยมมากเมื่อวานชนะเปรูมา 3-0 วันนี้ชนะคิวบาทีมอันดับที่8ของโลกไป 3-2 นี่ครับชนะไป ใน2เซตแรกแพ้นะครับ23 25 17 25 แล้วก็28 26 25 23 แล้วก็15 10 ครับชนะไป3-2 ไทยลงสนาม2นัดชนะทั้ง2นัดในขณะที่คิวบาลงสนาม2นัดแพ้ทั้ง2นัดนะครับพรุ่งนี้ คิวบาจะเจอกับทางฝั่งของเปรูไทยก็จะเจอกับทางด้านของรัสเซียชมนะครับ DWC ทูวิชั่นทำการถ่ายทอดสดในช่วงเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปก็ติดตามชมครับวันนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พรุ่งนี้พบกัน 15 นาฬิกาตรงนะครับที่ทรูวิชั่นในช่วงเวลานี้ครับวันนี้สวัสดีครับ